สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants versus. Zombies นะคะ รู้สึกว่าอีกหนึ่งวันกับ แปด ชั่วโมงจะมีอีเวนต์ใหม่เป็น Summer Night มาค่ะ ก็ก็รอไปก่อนนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำเราก็กลับไปโลกแห่งทะเล มาเล่นต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะขึ้นอันดับที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ค่ะ ยังไม่แตกเลยนะ ยังไม่แตกเลยนะทุกคน เอาละ ไม่ได้เล่นนาน ห้ามลืมอะไรไปนะ ห้ามลืมบล็อกโคลี่ เดี๋ยวเอาระเบิดไปดีกว่าค่ะ เอาไปกันตายทุกคน <laughs> เอ้ย แต่ความจริงเรามี Heatseeker แล้วนี่ ระเบิดไม่ต้องเอามา เอามาละกัน เอามานิดนึง เพราะว่า part นี้มันต้องใช้ Heatseeker ตั๊กแตนบล็อกโคลี่ apple mortar แล้วก็ teleport mine และก็ twin sunflower ค่ะ ทุกคนเราต้องรีบนิดนึง เพราะว่ารอบนี้นะคะ มีตัวตกปลาด้วย ดังนั้นเราต้องรีบวางค่ะ รีบวางบล็อกโคลี่ รอบนี้ไม่มีไอ้นี่ใช่ปะกากันทั่วใช่ปะโอเค แป๊บหนึ่งฮึบมีสองแฝกค่ะทุกคน รีบวางก่อนเลย รีบวางก่อนเลย โอเค รีบฟาร์มก่อนค่ะ รีบฟาร์มก่อนปึ๊บปึ๊บ แล้วก็บล็อกโคลี่ ฟาร์มต่อ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งโอเค บล็อกโคลี่ ด่วนนิดนึง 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 เร็วๆสิ อ่ะ อ่ะตั๊กแตนก่อนก็ได้ อ่ะ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ โอเค พอได้นะ พอได้นะ พอไหวนะ เร่งเวลาแล้วค่ะ พอเริ่มจัดเรียงอะไรแบบดีขึ้นก็เราก็เร่งเวลาได้เลย ทุกคนอย่าลืมนะ เดี๋ยวมันจะมีโผล่มาตรงชายหาดด้วย ทุกคนอย่าลืม อย่าลืมเด็ดขาด เฮ้ย มีปลาหมึกมาเหรอ แต่ไม่ลืมเพราะว่าเรามี Heatseeker ไง ก็เลยไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่นะคะ ต้องเหลือเงินเอาไว้ละกัน อืม โอเค เอามาอีกแล้วเหรอ รอเป๊บรอเป๊บ Heatseeker จัดการ หัวถังก็ไม่กลัว โอเค มาอีกแล้วอะมาอีกแล้ว อุ๊ย ใช้ระเบิดบ้างเหอะ ใช้ระเบิดบ้างเหอะ เออ แต่มันไม่หมดไง ใช้ระเบิดแล้วมันไม่หมดไง โอเค อ่า แถวบนนะ แถวบน ตั๊กแตนแตกเหรอ เหลือแถวบนแถวเดียว เอาระเบิดละกันระเบิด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  ใช้ระเบิดละกันใช้ระเบิด อึ๊บตูมไม่ถึงไม่ถึงปลาหมึกค่ะไม่ถึงปลาหมึก โอเคตั๊กแตนโผล่ได้พอดีเลย เรียบร้อยค่ะ อยากได้ไอตัวที่มันผลิตไอ plant food แล้วอะเพราะว่าเดี๋ยวด่านต่อไปมันจะไม่มี plant food ใช้อะมันจะมันจะเล่นยากไงทุกคนไปต่อค่ะด่านยี่สิบเจ็ดค่ะ เฮ้ยเอาตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ผลิตดวงอาทิตย์อะเฮ้ยเรามีไอ้นี้ปะเรามีไอ้ตัวตัวตัวนี้แล้วนี่เดี๋ยวนะ เรามีตัวก๊อปปี้ปะอ๋ออ๋อนี่ไง แล้วก็เอาตัวก๊อปปี้สองตัวนี้จะทำให้เราเริ่มต้นเกมได้เร็วที่เหลือก็คล้ายๆแบบเดิมอะทุกคนพี่ปุ๊กลอง ไม่ปลูกทานตะวันได้ไหมเอามาแค่ใช้แค่สองตัวนี้มันจะ work ไหมมีความรู้สึกว่าอยากปลูกมากกว่า ฮึบ ไอ้บรอกโคลี่นี่ delay มัน delay กว่าทุกคน รอแป๊บนึง คิดว่าต้องปลูกทานตะวันด้วยเหรอ มันเปลืองที่มากเลยนะเนี่ย เอาเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคโอเค เดี๋ยว ตังค์ไม่มี แป๊บหนึ่ง Heat Seeker มาเร็วเดี๋ยวทานตะวันแตก โอเค เฮ้ยบรอกโคลีแตกไปแล้วเหรอ บรอกโคลีแตกไปแล้วเหรอ ทุกคน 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 โอเค <laughs> อ่ะใช้แอปเปิลค่ะ Heat Seeker ค่ะ เอาเงินนี้ลืมสนิท โอเคแอปเปิล เก็บเงิน แอปเปิลเฮ้ยรอบนี้เราจะสะสมให้ครบเลยดีไหม มันมันจะมีอีกอันหนึ่งไหมไอ plant food อะ plant food อะอยากได้ plant food อีกอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว Heat Seeker ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยังง่ายอยู่ทุกคนไปต่อไปนะคะด่านยี่สิบแปดค่ะเฮ้ยดวงอาทิตย์นี้ อยากได้อันนี้มากกว่าเพราะว่าดวงอาทิตย์นี้มันมันให้เงินได้ได้เร็วกว่านะในความรู้สึกพี่ปุ๊กนะ ใส่บรอกโคลีไป เร่งเวลาเร่งเวลาหน่อย โอ้ยเงินน้อยเงินน้อยบรอกโคลี สะกดจิต ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเงินมาแล้วเงินมาแล้วแป๊บนึง โอเค โอเค ใส่ Heatseeker ไปค่ะ โอ้ยสะกดจิตตัวกากระทั่วหันกลับเฉย มีแค่ตัวเดียวสะกดจิตถูกตัวเก่งมาก ด่านต่อไป เอ่อ ต้องเอาอะไรดีล่ะเนี่ย ไอตัวเห็ดมันไม่ปลูกขึ้นไม่ใช่หรอ ผมจริงไม่อยากได้สักตัวเลยอ่ะ เอาไปแต่ไม่ใช้ได้ไหม นี่ไง ถ้าไม่ได้เอาไอใบบัวมา มันจะเตือน อุ้ยขอบคุณมาก อ่ะ อีกรอบหนึ่ง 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 วางอันนี้ข้างหน้าได้ก็ ก็จบ เร่งเวลาค่ะ สะกดจิตหน่อย ฮึบ เฮ้ย ลืมตั๊กแตนแถวล่างอ่ะ โอเค เก็บเงินค่ะ มาเร็ว มาเร็ว ฮึบ เงินมาค่ะ เฮ้ย ไม่มีตัวโผล่มาจากกลางชายหาดเลยเหรอ ไม่มี รอบนี้ไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห เป็นการวางวางบนพื้นที่หลงเหลงมากอ่ะ ไปเน้นด่านหน้าหมด โอเคค่ะ ต่อไปด่าน ด่านสามสิบค่ะทุกคน เอาเลเซอร์ไปแล้วกันนะ รอบนี้มีปลาหมึกด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเลเซอร์ใส่เข้าไปด้วย โอ้ปลาหมึกมา ตายเร็วมากอะปลาหมึกอะ เงินมา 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 บรอกโคลีค่ะ เลเซอร์ค่ะ โอ้มีตั้งสี่ flag มีสี่ flag ถอนหน่อย โอเค หลังจากนี้พี่ปุ๊กก็คงจะใส่เลเซอร์ค่ะ ใส่เลเซอร์ให้ครบทุกแถวเลย เลเซอร์ของพี่ปุ๊กไม่ค่อยโหดอะ ดูดิ มันจะเดิน เนี่ย หัวกระแป๋งเนี่ย เดินถึงทานตะวันไหม ถึงปะ โอ้โอ้ไม่ถึง ไม่ถึงถือว่าโอเค ถือว่าผ่าน ได้แผ่นฟุตมาแล้วค่ะ อ้าวตั๊กแตนแตกเหรอ เมื่อกี้ตั๊กแตนแถวแถวสี่แตก โอเค เก็บเงิน เงิน อย่านะ อย่าใช้ Heatsinger นะ นั่นไง ข้างบน ใช้ก่อน โอเค Laser beam เลเซอร์ โอเค เต็มอัตราคิดดู เดี๋ยวไม่ได้เอาตังค์เลย แต่ว่าไม่ได้เอามาเป็นตัวหลักนะทุกคน ตัวหลักไม่ work หรอก โอเค อีกนิดนึงได้ไหม ขอเรียงให้หมดก่อนได้ไหม <laughs> มัน มันอีกนิดนึง ใกล้จะ ใกล้จะสวยแล้วเนี่ย เออ แป๊บนึง อีกอันเดียว อีกอันเดียวเนี่ย อีกอันเดียว โอ้โห ใส่อันนี้เสร็จสวยเลย โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆ แถม plant food ก็เต็มด้วย โอเค อ่ะ ยังไม่หมดเหรอ เอาปลาหมึกพี่ปุ๊กปล่อยจอยแล้วนะ เก็บตังค์อย่างเดียว สวยค่ะ ความจริงคือจะเอาไว้ด่านหน้านะคะ งั้นพี่ปุ๊กเลือกไว้ก่อนเลยละกัน คือด่านแตงโมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะเอาไว้เล่น อี พี หน้า อี พี หน้ามาเจอกันนะคะ สามสิบถึงสามสิบห้า ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย